ใจสปอร์ตมาก เบสท์ รักวนีย์ ซื้อสิ่งนี้ให้โบ๊ทแต่มีข้อตกลง 3 ข้อ นับว่าเป็นคู่พี่น้องที่สนิทกันมากๆ เคียงข้างทุกสุขกันมา ทุกเรื่องราว ระหว่างเบสท์ รักษวนี กับน้องชายโบ๊ทภูวรักษ์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาบ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล อย่างล่าสุดสาวเบสก็เผยความน่ารัก ขับรถหรูไปรับน้องชายที่หน้าโรงเรียน พร้อมกับพาไปซื้อ iPad โดยได้โพสต์คลิปลง TikTok เผยช่วงวินาทีพาน้องชายไปซื้อ พร้อมกับเผยข้อตกลง 3 ข้อคือ ช่วยพี่ทำงาน ใช้เรียนหนังสือ และวันเกิดเดือนหน้า ห้ามขออะไร ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับแห่ชื่นชมสาวเบส เป็นพี่สาวที่น่ารัก และใจดี สอนและดูแลน้องดีมากๆ เรียกว่าเป็นลูกสาวที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ และก็ยังเป็นพี่สาวที่แสนดีของน้องชายมากๆด้วยเลยล่ะค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ